นี่โอ้ตัวนี้เลย นั่นนั่นนั่น
ปลาหมอน้อยๆ
ปลาหมัด
เราต้องการแต่กุ้ง ปลาบนกลับคืนสู่ธรรมชาติ
เฮ้ยตัวงาม ขนาดน้ำไม่ไหลยัง ปลามาอีกแล้ว
ปลามัดปลากัด นี่ กูมากินนั่น
เป็นเหมือนเป็นคือเดอริ่งออกมานี่
ของข้าใช่ดิ
ข้านโกยโกยขึ้นมา
ข้านคุยคุยดิแสดงว่าตัวนี้เตือของข้านคุยคุย
ผีอันนี้ นี่คือการเซียวยานากับไอ้ ฟักขจรฟักขจรที่ต้น นี่คือวิธีการเก็บไอ้ยานางครับไอ้ฟักขจร
วิธีเก็บแบบไม่ มดแดง ใช่ใช่ เอาใส่ผักเจ้า ตู้มี
ฮะ
ให้ผัก
คือผักขจร
โอ้
ต้มหวานๆนอกจากสิกินดอกมันแล้วกินฝักมัน
โอ้ยเดี๋ยวมดแดงนะ มดแดงพะยะค่ะ หนึ่งน้อยมัน
นี่เต็มเลย อันนี้ปลาแห้ง ต้มซุปน้ำปลาแห้งกัน เอาให้ใส่ปลาแห้งปลาสดได้คือยังเขาป่นปลานี่แหละที่
เดี๋ยวประมาณ
เอามีปลาแห้งก็เลยใส่ปลาแห้ง
เดี๋ยวนะ หัวคา
คนมีค่า
หัวบกควายเลยพี่น้องเอ้ย
อันนี้คือน้ำต้ม ป่นปลาลาบเทาลาบเทา อันนี้ต้มหอยต้มกระจรใส่กันไปเลย
ตายแล้วก็ดีกว่า
ลาบเทานี่เคยลงไปแล้วเทียหนึ่งตอนเจ้าของลาบเอง ตอนนี้เราจะมาทำให้ทุกคนลาบ ว่าเขาทำกันยังไง
อาหารอร่อยเลย
แต่ว่าบ่ได้ฝากได้บ่ได้ฝากบ่ได้ลาบเท่าเด้
มาละมั่วเลยมาเลย
เฮียสับ
ไม่ได้ตัวเนี้ย
ว่าบักเกลือคือเขาบ่กินเม็ดมันหรอกก็จังเวลาเขาทุบคั่นเกลือเนี่ยเขาก็คั่นเอาในมันออก
มาขาในออกวันนี้
เรียกว่าคั่นเกลือ
โอ้ยเขียนขึ้นปล่อยสมุนเลยเดี๋ยวเอาไปวานแบบนี้
เฮ้ยมาพี่น้อง
สาหร่าย
สาหร่าย
ปึ๊บ บ่ได้ฝากบอกสิพี่น้องบ่ได้ฝากบอกสิเด้
บ่แน่ลองเบิ่ง
ฮะ โอ้ยมันสิมุนพูด
เออ
อ๋อดีๆอยู่เลย
ใส่ไว้นี่
ไปนี่กันเลยเนาะเดี๋ยวเอาใส่น้ำกันนะปึ๊บอีกก้อนนึงพี่น้องปึ๊บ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 ถ้ามาพอดีพอดีเฮ้ยไม่ก่อน
ใส่ ใส่มือใส่ขีด
เสียงเขามีอยู่มือพี่น้องโป๊ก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 นี่ปั๊บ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 นี่
แบบ เขาเจ้าเฮ็ดอยู่ทางอยู่ทงอยู่ทาเขาเจ้าบ่มีเคียงเขาเจ้าเฮ็ด เจ้าใช่นะแม่
พอดีไปนี่เนาะ
ใช่นะมาที่ออกแม่
นี่เอาใส่น้ำกันเลยปั๊บ
อ่า ไฟหมดไฟเอา
โอ้ ยสวยงามพี่น้องเลยตายสิ
ให้ลูกน้อง
ไป บ้านกิน
เนื้อสวยด้วยพี่น้องเอ้ยเหลืองอุ้ยหุยอันนะ
แม่นเอาใส่ปลากระป๋องก็ดีเพราะ มันจะเป็นอีกรสชาติหนึ่งเลย
อืม
ทำง่ายๆ
บ่ โอ้ย
เล็บดำเนาะคนหากินกับ ปีนกับหญ้า
พูดล่ะ ก้างพะนะ
นี่สำคัญเลย
ไม่เจียวก้างกับตำมันเอาเนื้อเทียมบ่พี่น้อง
โอ้ โอ้ยข่อยเมื่อยหน่อย
อันนี้เขามีทางเลือกเขาก็เลยใส่ต้มน้ำเขาจังใส่น้ำปลาร้าทีหลังเพราะว่าแต่กี้เขาจะต้องต้มน้ำปลาแดกใส่น้ำกัน
เอาปลาข้างมาแดงใส่ลาบปลาขวมเลยเนาะ
แต่กี้
แนวหมดการคนนอน
ลาบปลากันก็แต่กี้ก็จะต้มน้ำปลาแดก ก็มือเขามีทางเลือกคือต้มน้ำไปซื้อแล้วก็เอาน้ำปลาร้าสบตำเขานี่ใส่ นัวดี
ซ้ำนี่ได้หัวซ้ำนี่ติ โอ้ยคือบ่เตรียมมาติ ไข่ไข่นะครับ
เดี๋ยวเราสิหั่นหอยใส่กับลาบเทา
ไข่เอา
ยังคือหวานอยู่อ่ะ
จุกจุก กินแบบหวานๆเลย มันเป็นยังว่าเป็นยังเอา
บ่ยังไง เว้ย เอาเบิดอะไรแบบ
ปลาพ่นกันหน่อยๆนี่ แต่ว่าบ่
ไว้เยอะแล้ว
มันไม่ใช่น้ำซุปเป็นบ่
เนี่ย
มันนี่ก็
เอาน้ำ
น้ำซุป เอา ที่กันหมด
เลยใส่เบิดนั่นแหละ
กินนี่
นี่ยังไม่พอเลยแต่เขามีน้ำหอมอยู่
เดี๋ยวมีน้ำมันอีก
แต่เราจะไปปรุงก่อน เอา
อยู่นอก
โคเล
เอาโอ้
โคเล
บานเหี้ยบาน
ให้มันเข้ากันเลย
เดี๋ยวเราจะเอาไปปรุงโอ้ย เข้าถ้วยเดียวเลยมันจึง ขนาดน้ำลายไหลเลยวัน น้ำลายไหลจาก
นี่
ปูมันเป็นน้ำปลาร้าเพราะเขาบ่ได้ต้ม คือเขาบ่ได้
ปลาแดกปลาแดกนี่บ่ปลาแดกนี่เลย
เพราะเขาบ่ได้ ต้มน้ำปลาร้ากับปลาคือจังเขาปนปลาเพราะเขามีน้ำปลาร้า สมัยก่อนเขาสิ
เอา
ต้มปลาแดกคือจังเห็นต้มปลาร้า ต้มปลาร้าพร้อมกันกับน้ำปนแต่กูมือนี่เขามีน้ำปลาร้าแล้วเขา
เออบ่หันเนาะ คือเขาบ่ได้ใส่อันในอัน น้ำไอ้ตัวปลาหันเนาะเอามันคือบอกกัน
พอกูมือนี่เพราะว่าเขาสิลาบปลาเขาสิเฮ็ดหยังเขาสามารถใส่น้ำปลาร้าแบบเขาต้มแค่น้ำเดียวมาใส่น้ำปลาร้าทีหลังก็ได้เพราะเขามีทางเลือก
เดี๋ยวอย่างม่วนๆ เพราะว่าเขาเตือนอะไรนิดนึง สอนเครื่องนะพี่น้องนะ
เอาเติมอีกก่อนเอาใส่น้ำอีกเขาชิมมือเขาจะมาสามารถเติม
เสียบ่เสียก็
เอา พริกป่นข้าวคั่วใส่
เออ เมียนแน่จังหน่อยเพราะว่าสอนมันหน่อย
เดี๋ยวแต่แล้วแต่มักนะอันเรื่องพวกนี้แล้วแต่เฮามักรสชาติเด้ พวกเครื่องเทศนี่ยังอีกต่างหาก
เอาสองช้อนโอ้ยยังสั่นสองช้อนครึ่ง โคเรทุกคน
จิ้ม หรือโคเล โคเลโคเลน้องเนี่ยวะ
โคเลโคเลดีที่มันโคเล
จังพะยะค่ะ นี่ออเดอร์ครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยนถ้วยก่อน ก็เราก็เดียว เสียบเพราะเรื่องหูเรื่องตา เสียบเสียบแบบเสียบพะยะค่ะ
แซ่บแบบนัว
เออ
กินกับกระจอนกับ
พอดี
คุณทองคุณกับมา คุณทองคุณอยากกินลาบเทา
ไอ้ยัง
อืม
ยำบักเขือคือน้ำมันครับ มันเริ่มแก่แล้วตัวนี้
ว่าแล้วประกาศ
เออ พวกนี้ฮะ คันมีถั่วงอกใส่ยังคักเลย
กับยังเออตัวตัด
ถั่วงอกกับถั่วผู้ซอยเลย
ตัวตัดมื้อนี้
อืม
เดี๋ยวไม่ยำยำ
โคตรเข้ากัน
ยังไงเอานี่ตั้งตั้งมา